อ้าว พี่น้อง เจ้าเบิ่ง ฝนตกสองมื้อสองคืนพี่น้องเบิ่ง จื้นบ่ฮู้จักคำสิเว้าพี่น้องเพิ่น เขาว่าสิปลูกตั้งแต่หว่างบ่ายพี่น้อง นี่ข้อยได้มาแล้วพี่น้อง เบี้ยอันผักกาด ย่าว่ามันมีสองอันสองอย่างเด้อพี่น้องเบิ่ง ว่าผักกาดหินกับผักกาดดอกพะนะ เลือกเบิ่งเอา ย่าก็จำบ่ได้นี่ มันมีถุงน้อยๆ ขอดมานำนี่ ข้อยไปเบิ่ง <laughs> อยู่ในหนานข้อยปลูกเมื่อวานนี่นะพี่น้อง ข้อยว่าแม่นอันนี้แหละ ในมันออกแดงๆ แหม ผักกาดหินอันที่เป็นใบใสๆ เขากินกับลาบพี่น้อง ข้อยบ่มัก ข้อยอยากได้ผักกาดดอก ข้อยเตรียมหนานไว้แล้วพี่น้อง มาเบิ่งความจื้นข้อย เสื้อผ้าข้อยเหม็นหายกับปลาแดกเพิ่นตากไว้จักมื้อแล้วก็แห้งบ่เป็น นี่ฮอยบุ่ม ขุดท่อไว้ บ่แล้วพี่น้อง กาวเบิด จื้นก็จื้น ข้อยเตรียมไว้แล้วแหละ กะว่าเสี่ยงเอานะพี่น้อง คิดว่านะ ข้อยคิดว่าอันแดงๆ อะต้องเป็นผักกาดดอก เตรียมดินไว้แล้วพุ่น จื้นบ่ฮู้จักคำสิจื้นพี่น้อง ตรงที่ข้อยก็ตายแบบเนี้ย อันนั้นผักข้อย นี่ข้อยก็ตาย ฟืนข้อยก็เบิดแล้วพี่น้อง ยางก็บ่ได้กรีด สองมื้อสองคืนแล้ว อยู่บ้านซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ข้อยบ่อยากจะเว้า ข้อยคิดว่าอันนี้แหละ อันนี้คือสิแม่นผักกาดหินเนาะ อันหมู่ใบสวยๆ เขากินกับลาบกับป่นกับหยัง ข้อยซังๆ ว่ามันฉิว ข้อยคิดว่าอันนี้แหละพี่น้องเบิ่ง นี่ อันนี้แหละผักกาดดอกเป็นสีแดงๆ ข้อยซื้อมาวันไหนสีแดงๆ แท้ เดี๋ยวข้อยปลูกก่อนเด้อพี่น้อง ข้อยสิถ่ายให้เบิ่งจักเทื่อหนึ่ง